นี่เอฟเฟกต์มาพร้อม นี่ครับทุกคน เสื้อครับกล่อง box set นะครับ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้คุณหนึ่งก็จะมารีวิวแกะกล่องนะครับ box set เลยนะครับ ซึ่งนี่ ทุกคนที่เห็นข้างหน้าผมคือ กล่อง box set นะครับ เป็นเสื้อนะครับของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ ในชุดที่แข่งขันปี 2020 นะครับ แล้วก็ชุด แชมป์นะครับ FA นะช้าง FA ครับนะครับนี่ฮะ นี่เลย FA ครับช้างนะครับนะ2020 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ทั้งเซตนี้นะครับนะคุณหนึ่งได้สั่งมานะครับไม่ได้รีวิวนานเลยนะ ซื้อมาโอ้เป็นเดือนนะเพิ่งมารีวิวนะครับ ตอนนี้เสื้อใหม่ก็มาแล้วนะครับ เซตนี้นะ1,333 บาท เท่านั้นเองนะครับทุกคน นะครับ ซึ่งคุณหนึ่งเสื้อดูกันแล้วนะครับ คุณหนึ่งรอลดราคานะครับไม่ได้ซื้อนะครับ แต่ว่าสุดท้าย หมดก่อนนะครับ เหลืออีกสัก3นัด4นัดยังหมดแล้วนะครับ ผลสุดท้ายก็ต้อง ดียังดีมีกล่อง box set ให้ซื้ออีกครั้งหนึ่งนะเกือบจะไม่ทันนะครับ ทุกคนมีจำนวนจำกัดด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องเลยนะกันนะครับนี่ แกะเลยนะครับ แกะง่ายๆห่อมาอย่างดีเลยนะครับห่อมาอย่างดีมากเลย นะกล่องตรงนี้นะครับ นี่ทุกคน โอ้โห ครั้งหนึ่งครับปีนี้ทำมาดีมากเลยครับ นะนี่กล่อง นะ2020 FA ครับช้างนะครับ นะแชมป์นะครับแชมป์นะครับ คือเป็น FA ครับนะครับ นี่ซึ่งเชียงรายได้แชมป์นะครับ แล้วก็ อันนี้แหละเสื้อพรีเมียม เดี๋ยวเรามาแกะดูแล้วกันนะครับ แกะยังไงเอ่ยนะครับ โอ้เป็นกล่องเลยนะทุกคน นี่ฮะทุกคน มาแกะกล่องพร้อมกันนะครับ นี่เอฟเฟกต์มาพร้อม นี่ครับทุกคน เสื้อครับกล่อง box set นะครับ นะแชมป์นะครับ FA นะครับเขาเรียกว่า We are the champion นะครับ 2020 FA ครับนะครับ ซึ่งมีนัดด้วยนะครับ นัด 44 64 นะครับ เชียงรายชนะใครเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อนนะ อะไรนนทบุรีนะครับ 1-2-1 นะครับ ใน2ชนะสุโขทัย 1-0 นัดที่3ชนะใครเอ่ย ขอดูครับ ดูห่างไป อะไรนะ่ะ เลยนะครับ 2-5 นะครับ แล้วก็นัด8ทีมชนะ ขอนแก่นยูไนเต็ดไปนะ 2-1 แล้วก็ชนะ รอบรองชนะแบงคอก 1-2 นะครับแล้วก็ ไปรอบชิงชนะชลบุรีเสมอในเกมนั้น 1-1 นะครับยิงลูกโทษชนะนะครับ นี่ฮะนี่กล่องสวยมากทุกคน เนี่ย แต่เรามาดูมีอะไรบ้างมีเสื้อ มีเหรียญนะครับเหรียญ FA ครับซึ่งทำ สโมสรทำมา ให้แจกแฟนคลับ ได้มาใช้กันนะครับนี่ สวยมากเลยนะทุกคนดูครับ นี่ และเสื้อนี่มาดูเลย นะเสื้อก็เป็นอาร์มของ นี่เลยนะฮะ เสื้อของรู้กันแล้วนะครับ นี่ทุกคน นี่แล้วมี FA ครับแชมป์ด้วย นี่แล้วมีตราตัวนี้ด้วย ช้าง FA ครับ 2020 นะครับ 2020 โอ้โห ครบหมดเลยนะครับสวยมากทุกคน นะครับนี่ ยังไม่มีเบอร์นะครับแต่คนหนึ่ง ชอบเนี้ยนะ มีขอบคุณด้วยมีดาวนะครับดาว เพราะเชียงรายได้แชมป์ไทยลีก 1 ฤดูกาลนะครับได้1ดาวนะครับ สวยมากทุกคนนะดูเสื้ออีกครั้งหนึ่ง แน่สวยไหมฮะ นี่ สวยมากนะทุกคน แล้วยังมีเสื้ออีกอันหนึ่งนะเสื้อวิ่งฉลองแชมป์นะปีนี้ไม่มีวิ่งนะครับคนหนึ่งก็ซื้อมาเหมือนกันนะเป็นเสื้อสีขาวนะครับ เสื้อวิ่งนะครับ ราคา279 บาทเองนะทุกคนนี่ เสื้อฮะ เบอร์ 12เบอร์ 12นะฮะ ซื้อมาโอ้สวยมากเลยปีนี้ไม่มีวิ่งนะครับทุกครั้งสิงห์เชียงรายสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเนี่ยจะจัดงานวิ่งนะครับเพื่อ ต้อนรับแฟนคลับและขอบคุณแฟนคลับเบอร์ 12 ด้วยนะครับที่อยู่ข้างกายตลอดเวลา ที่มาเชียร์สโมสรเชียงรายนะครับ แล้วก็แชมป์ FA ครับ แน่2020 นะครับ นี่ฮะสวยมากนะทุกคน นะทั้งสองเสื้อเลย เปิดให้ดูอย่างนี้ก็แล้วกัน กล่อง box set นะครับ นี่ครับ โอ้สวย แค่กล่องก็สวยแล้วนะครับนะกล่องก็สวยมากเลย นะครับกล่องก็มีอย่างที่บอกนะครับมีแถมเหรียญกับตรงนี้แหละ แล้วก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับนะครั้งหนึ่งนะผมก็อยู่บ้านจังหวัดเชียงรายนะครับก็เป็นที่ระลึกไว้เป็นความทรงจำแล้วก็ใครเก็บไว้ ดูการหน้าเชียงรายมีแชมป์ติดไม้ติดมือมีของฝากอีกอย่างนี้อีกแล้วก็จะไปซื้อเก็บไว้เหมือนกันนะครับคนหนึ่งก็เป็นแฟนคลับของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับบ้านเกิดคุณหนึ่งเองนะครับ โอเคเดี๋ยวคุณหนึ่งลองใส่ดูให้ดูแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ คุณหนึ่งก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสื้อสวยมากเลยนะครับใน ป้ายยังไม่ถอดไม่เอาออกเลยนะครับ นะคุณหนึ่งสั่งไซส์ XL นะครับ ตอนนี้แน่นมากคุณหนึ่งอ้วนมากเลยนะครับ ก็ใส่ก็พอดีเหมือนพอดีเลย นะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปลดน้ำหนักสักหน่อยหนึ่งนะครับ นะก็ได้แล้วนะครับ ทั้งเสื้อใหม่แล้วก็เสื้อ วิ่งงานวิ่งฉลองแชมป์ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ ใครที่เป็นแฟนคลับเชียงรายก็ซื้อมาเก็บไว้ก็ได้นะครับ กล่องนี้นะทุกคนถ้าไม่แกะเลยนะ ถ้าไม่แกะเลยนะ หรือเก็บไว้นะครับ ไม่แน่ในอนาคตเนี่ยกล่องตรงนี้อาจจะมีมูลค่าแพงมากเป็นหลัก อันนี้คุณหนึ่งซื้อ 1,333 บาท ไม่แน่ไอถึง 2,000 3,000 5,000 หรือ 10,000 ก็ได้นะครับขนาดเสื้อฤดูกาลแรกนะครับ ปี 2009 นะครับ คุณหนึ่งซื้อรุ่นแรกเลยนะครับ ก็ยังไม่มีโลโก้อะไรมากมายเลย มีแค่ตัว T นะครับ ตัว T นะครับ แล้วก็เขามาถามซื้อคุณหนึ่งนะครับ ในชุดทั้งนะเสื้อนั้นนะครับ 5,000 บาทนะครับทุกคน ซื้อมาทั้งหมด 350 บาทนะครับ คุณหนึ่งเก็บไว้ จนถึงทุกวันนี้นะครับ มีทุกปีนะครับ มีทุกปี เดี๋ยววันหลังเนี่ยคุณหนึ่งก็จะมารีวิวเสื้อทุกปีให้ดูแล้วกัน แต่มีบางเว้นปีอยู่ที่แบบว่าเสื้อขาดตลาดจริงๆนะครับ คุณหนึ่ง ซื้อช้าไปนะครับ แล้วไม่ทันนะครับ วันนี้ก็มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะครับ แกะกล่อง box set นะฮะชุด เสื้อแชมป์นะ FA ครับ 2020 นะแชมเปี้ยนนะฮะ ซึ่ง นัดล่าสุดที่ผ่านมานะเปิดฤดูกาลนะครับ ก็มีแชมป์ชนแชมป์นะฮะ บุรีรัมย์กับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ บุรีรัมย์ไม่ใช่บุรีรัมย์นี่ขอโทษด้วยนะครับ บางกอกกล๊าสนะฮะบางกอกกล๊าสแชมป์ของ 2020 ไทยลีกนะครับ ก็เจอกับเชียงรายแชมป์ช้าง FA นี่แหละนะครับ ผลปรากฏว่า บางกอกกล๊าสชนะ 1-0 นะครับ เสียดายมากอิติเสียดายมาก เชียงรายเสีย ลูกโทษเร็วมาก แล้วก็โดนใบแดงด้วยนะโดนใบแดงแล้วเสียลูกโทษนะเสียดายมากเลย แล้วก็แพ้สกอร์นั้นแหละ 1-0 ตรงนั้นนะครับ พอเสียดาย มากๆจริงๆนะครับ ไม่ใช่สิไม่ใช่ลูกโทษนะครับ คือโดนใบแดงแล้วมาโดน เชียงรายเนี่ยยื้อจนแบบว่าเหลือแค่ประมาณสัก 3 4 5 นาทีสุดท้ายอ่ะ แล้วไปโดน ยิงไป1ลูก 1-0 นะครับโอ้โหต้านสุดยอดเลยนะครับ คือเสียใบแดงตั้งแต่นาทีที่ 18 นะครับ แล้วก็อด ได้แชมป์เลยทุกครั้งเชียงรายในถ้วยบอลถ้วยเนี่ยเชียงรายจะ คว้าชัยมาเยอะมากเลยนะครับได้แชมป์ทุกปีทุกปี ปีนี้มาลุ้นอีกครั้งหนึ่งว่าเชียงรายจะคว้าแชมป์ในอีกครั้งหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็รีวิวชุด เสื้อแชมป์นะครับเดี๋ยวเสื้อใหม่จะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณหนึ่งจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครอยากให้คุณหนึ่งรีวิวแบบไหนหรือทำยังไงก็ คอมเมนต์มาบอกได้ละกันนะครับ วันนี้ก็เอามาอวดเอามาฝากแฟนคลับ สิงห์เชียงรายทุกคนนะครับ บางคนอาจจะซื้อและไม่รีวิวแต่คนหนึ่ง นะมีช่อง YouTube นะก็ต้องรีวิวให้กับทุกคนได้ เก็บไว้เป็นที่ระลึกเลยกันเป็นที่หนึ่งนะครับ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องครูหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูหนึ่งทำช่อง YouTube ต่อไปนะครับอยากให้ทำครูหนึ่งทำคอนเทนต์อะไรหรือทำอะไรถ่ายอะไรก็บอกได้ละกันคอมเมนต์บอกด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ สวยไหมครับ